สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็วันนี้หงก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับชาวราศีมีนนะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุข ปราศจากความทุกข์นะคะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง สมความปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ชาวราศีมีนนะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ก็มานะคะ ให้อภัยกันนะ ก็วันนี้นะคะ หงจะมาดูดวงนะคะ ความรักนะคะ ล้วนๆนะคะ ความรักล้วนๆ มาอัปเดตนะคะ ให้สั้นๆนะ ก็อาจจะมีเวลาไม่เยอะ แต่ว่าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับความรัก แล้วก็ จะเรียกว่าอะไรดีอะ ก็การดูของหงจะใช้ แบบการแบ่งช่วงวันเกิดแบบตะวันตกนะคะ ก็ใครที่ ยังไม่เคยดูนะคะ เข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเออเราอยู่ ลัคนาราศีอะไรนะคะ ดูการแบ่งคร่าวๆนะคะ ดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใคร รู้แล้วว่าตัวเองลัคนาหรือราศีก็ได้อะไรก็ดูได้หมดนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะ อย่างเช่นคุณราศีมีน เอ๊ะ ดูไปแล้วไม่ตรงนะคะ เราลองเลือกที่ย้อนกลับไปดูหนึ่งราศีก็คือราศีกุม หรือไปข้างหน้านะคะ ไปดูราศีเมษนะคะ ดูซิว่า ก่อนหรือไปข้างหน้าเนี่ย มีมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางช่วงเนี่ยตรงไหมนะคะ ก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเกิดคาบเกี่ยวกัน เวลาคาบเกี่ยวกันนะคะ ก็ลองเช็คแบบนี้ได้ดูไปสามราศีนะคะ ก็คือดูของมีนนะคะ ดูกุมนะคะ แล้วก็เมษได้นะคะ ก็ลองเช็คดูนะคะ เราจะได้รู้พลังงานของเรานะ ทีนี้อาจจะไปเริ่มกันนะคะ ผมจะขอเป็นตัวแทนนะ หยิบไพ่นะคะ ดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนะคะ ดูเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูซิว่าชาวราศีมีนความรักเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอสิบใบนะคะ ชาวราศีมีน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต้องใช้มือช่วยนะคะ เก้า สิบ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าชาวราศีมีนนะ ความรักเป็นอย่างไรนะคะ เออ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไร รอสักครู่นะคะ อ่ะ มาดูกันซิ สิบใบนะคะ ขอดูหน่อย อ่ะตัวตนของคุณนะ โอ้ชาวราศีมีนนะคะตัวตนของคุณได้ไพ่ห้าเหรียญนะช่วงนี้คุณเองอาจจะมีการใช้เงินเยอะนะคะถ้ามองในเรื่องของการเงินแต่ถ้ามองในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้ผมว่าคุณรู้สึกจะเหงาๆนะเออเหมือนเหมือนโดนปล่อยเอาไว้หรือว่าบางครั้งอาจจะมีคนแวดล้อมแต่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนโดดเดี่ยวนะคะเหมือน จะเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราเหงาจังเลยหรือว่าไม่มีใครมาสนใจเรานะคะหรือมันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองนะขอดูไพ่ในใจก่อนนะแอบดูใจของคุณนะคิดเรื่องอะไร โอ้เห็นไหมคะคุณดูนะตัวคุณเนี่ย เหงานะคะโดดเดี่ยวใจคือคุณเนี่ยอยากจะมีใครสักคนหรืออยากจะมีความรักอยากจะมีความอบอุ่นอยากแต่งงานนะคะอยากจะมีคู่นะเออนะใจมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ล่ะ อ่าตอนนี้คุณเองอาจจะกำลังอยู่ในความรักที่ ไม่ได้อยู่แค่สองคนนะคะ ผมมองว่าคุณเองอาจจะกำลังเจอความรักที่ อืมจะเรียกว่าอะไรดีอะ มันเหมือนมันมีมันเป็นความรักที่ไม่ได้มีกันสองคนน่ะนะแล้วมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะถือความรักอยู่สองคนหรือคุณเองอาจจะถูกถือความรักอยู่สองคนนะคะอันนี้มันมองได้คือมันเป็น general reading นะต้องเข้าใจนะว่าคุณเองอาจจะเป็นประธานคุณเองอาจจะเป็นกรรมนะคะก็อันนี้เดี๋ยวมาดูขอเปิดต่อเลยนะ เนี่ยพอขึ้นมาสามใบก็พอจะรู้แล้วนะความรักเนี่ยมันไม่ได้มาแค่มันไม่ได้มาเต็มๆนะคะ เพราะว่าความรักตำแหน่งคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ หน้าตาดีนะคะเป็นคนหน้าตาดีนะเขาอาจจะมีแฟนแล้วไหมมีพันธะแล้วไหมหรือมีคนคุยแล้วไหมอันนี้ขึ้นอยู่แต่ละสถานะเลยนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนเลยบางคนอาจจะ แต่งงานแล้วบางคนอาจจะแค่คุยนะคะก็ได้นะแต่ตำแหน่งคู่เนี่ยเป็นคนหน้าตาดีมากนะคะเป็นคนดังก็ได้ นะ Five of Swords นะคะ มากับ Two of Swords นะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจอาจจะมีคนรักอยู่สองคนก็ได้นะไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครดีไพ่ เลือกขึ้นมาไพ่ลังเลนะคะไพ่เก็บสแปร์นะคะเนี่ยมันมีขึ้นมานะหรือคุณเองอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะกับคนที่เขาเนี่ยอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะขึ้นสองดาบสองคทา Chariot นะคะ ไพ่ห้าดาบคิงถือดาบคนที่เข้าไปมีความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่ เป็นทหารตำรวจไหม นะเป็นคนเจ้าของโรงงานหรือว่าทำงานในโรงงานในตำแหน่ง ค่อนข้างที่เป็นหัวหน้านะคะเป็นวิศวกรเป็นหมอเป็นครูก็ได้นะคะก็ เป็นคนที่ดังเป็นคนที่มีหน้ามีตานะคะในสังคม แล้วเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณได้นะเนื่องจากว่าตัวของเขาอาจจะมีคนคุยแล้วตัวของเขาอาจจะมีลูกแล้วสถานะอาจจะไม่ใช่โสดแล้วนะคะก็ได้เนี่ยแล้ว ในความสัมพันธ์เนี่ยนะอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขานะคะก็ เนี่ยเขา คือในนี้มันมีไพ่บุคคลขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะคนนี้เขาอาจจะต้องพบปะกับคนเยอะหรือตัวคุณน่ะอาจจะพบปะกับคนเยอะนะคะจริงๆตัวคุณเองก็มีพร้อมทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะอาจจะขาดความอบอุ่นอ่ะคือไพ่มันขึ้นมาลักษณะนั้นเลยอ่ะเหมือนขาดความอบอุ่นในเรื่องของความรักนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้นะ ความรักของคุณนะคะอาจจะไม่เป็นไปเหมือนที่คุณต้องการนะชาวราศีมีนนะคะอาจจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใจอยากจะตัดขาดนะใจอยากจะเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้แต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะยังทำใจไม่ได้ยังตัดไม่ขาด นะคะกับคนคนนี้นะ คนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณนะคะอยู่สอง คทาก็คืออยู่อยู่ทางไกลกันนะนะอยู่ลักษณะทางไกลนะคะ อาจจะติดต่อกันทางโซเชียลนะอาจจะเจอกันจากทางโซเชียลนะคะตอนแรกคุยกันอาจจะไม่ได้บอกสถานะนะแต่พอมีอะไรไปนะคะหรือคบกันทำให้เราตกหลุมรักแล้วเนี่ยก็ถึงค่อยมาเฉลยหรือเราอาจจะไปพบไปเจอนะคะพบความลับแล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยถลำไปแล้วนะแล้วทีนี้เนี่ยจะทำยังไงล่ะนะ มันก็เหมือนกับคนเนี้ยเขาควบคุม control เราเอาไว้เห็นไหมคะเนี่ยสองสองทางนะคะ ดึงเราเอาไว้ไม่ปล่อยเราไปนะเราก็มีใจนะคะเจ็บเหมือนกันนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ยนะคะนะเจ็บเหมือนกันแต่ก็มันมันมันเหมือนกับเราก็ถลำไปแล้วอะนะสองจิตสองใจอยากตัดก็ตัดไม่ขาดคือดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวคุณที่มีความสัมพันธ์สองด้านก็ได้นะคะเออคุณเองอาจจะมีแฟนแล้วหรือมีคนที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ย ตกหลุมรักนะหรือเข้าไปมีความสัมพันธ์โดยไม่ตั้งใจหรือตัวคุณเองอาจจะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับคนที่เขาอาจจะมีแฟนแล้วหรือคนที่เขามีคนคุยแล้วก็ได้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะแต่ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าในเดือนมกราคมนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยรู้สึก โดดเดี่ยวรู้สึกเหงานะคะ สองจิตสองใจนะความรักมัน เหมือนทำให้เราแบบ ขาดความมั่นใจนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อยากตัดก็ตัดไม่ขาดนะคะ คอนโทรลไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ต้องทำใจมากๆนะ เออ นะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของงานนะ หงมองแบบนั้นดีกว่านะคะ เพราะว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะ ไพ่ Empress สองคทานะคะ ถ้าไปมุ่งในเรื่องในเรื่องของการงานหรือไม่ก็ทำงานอดิเรกนะคะ ปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ได้ให้ให้จิตใจมันสบาย จิตใจอย่าปล่อยว่าง ถ้าว่างปุ๊บเนี่ยคุณจะคิดถึงเขาแล้วนะคะ เนี่ยไพ่มันขึ้นมาชัดอะ ถ้าปล่อยว่างคุณก็จะคิดถึงเขานะ หรือในอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็เร็วๆนี้เนี่ยคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาก็อาจจะเดินทางมาหาคุณนะนะคะ เร็วๆนี้แหละนะ ภายในจากนี้ไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยจะเดินทางมาหาคุณนะ คนที่คุณคุณคบเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ อ่า นะคะ นอกจากเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเป็นนายช่างนายหมอ แล้วอาจจะมองอีก แง่หนึ่งก็เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ กำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ อาจเป็นคนที่อยู่ อ่า ประเทศที่หนาวๆตอนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ชาวราศีมีนนะ ในช่วงของเดือนมกราคมนะ อาจจะเหงาๆหน่อยนะ เออ อาจจะขาดความอบอุ่นนะคะ แต่ก็ ให้ไปโฟกัสเรื่องงานนะคะ คือคนเรามันไม่ได้มีทุกเรื่องแย่นะ เรื่องงานคุณหนมองว่างานคุณเนี่ยดีนะคะ งานคุณดียิ่งทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์นะ คุณจะได้ชื่อได้ชื่อเสียงนะคะ การงานน่ะจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เราจิตใจไม่ดีหรือว่าช่วงที่เราเหงาๆก็ให้ไปหาอะไรทำหรือไปทำงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมานะ เร็วๆนี้จะมีการติดต่อมาหรือจะมีการได้เจอกันนะ ถ้ากำลังเหงาๆอยู่อยู่คนเดียวมาเดี๋ยวได้เจอกันแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมกราคมนะ ช่วง ที่ผ่านมาอาจจะเหงาแต่ว่าเร็วๆนี้จะได้เจอกันละนะคะ เนี่ยไพ่ Chariot กับสิบถ้วยนะ เออ เดี๋ยวจะได้เจอกันก็จะมีความสุขนะคะ ไปกินไปดื่มไปกินข้าวนะคะ ใช้ชีวิตมีความสุขนะ ใจเย็นๆความสุขกำลังรออยู่นะ ภายในจากนี้ไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เจอคนรักนะคะ ที่ผ่านมาที่มันเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปซีเรียสนะ อืม ไปทำงานซะก็แล้วกันนะคะ ส่วน อ่า ตรงนี้นะคะ ก็ใคร อ่า พอดีมีแฟนๆถามมานะคะ ว่าแหวนนะคะ ชอบแหวนนะคะ ก็เดี๋ยวหงใส่นะคะ พิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คือแหวนเนี่ยหงชอบมากๆเลยนะ ตอนที่ไปเจอแล้วก็ไปซื้อเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเสียค่าโง่ไปเยอะนะคะ เออ แล้วพอนั่นเราก็มาดูในแอปสีน้ำเงินนะ เออ ไปเจอร้านที่แบบ โอ้โห เราไม่น่าโง่เลยนะคะ หงก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะว่า คือเราเห็นว่าคุณภาพคือแบบว่ามันทำดีอ่ะ คือจะเรียกว่างานมันดีงานมันเนี้ยบอะเราก็เลยคิดว่าเออมันไม่น่าจะเป็นของถูกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราแบบซื้อไปแล้วเสียเงินไปแล้วแล้วเรามาเจอในแอปอ่ะ โหเสียดายมากนะคะ ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะ คือเราไม่รู้นะว่าสมัยนี้เนี่ยแบบ เขาทำงานออกมาดูดีอะนะ ถึงแม้ว่าจะดูแล้วมันคือราคาไม่แพงนะ แต่ว่างานดีนะคะ มันเหมือนกับทำมาจากมันทนน่ะ หงใช้มาเป็นเดือนๆแล้วนะ มันก็ไม่ลอกนะคะ มันจะมีอีกวงหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยสองวงเนี้ยหงจะชอบมากเลย มันน่ารักดีแล้วมันก็มันไม่มันไม่ลอกนะคะ แล้วงานมันละเอียดนะ ถ้าใครชอบแบบต่างๆนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ไม่แพงเลยนะ หงเลือกมาให้แล้วนะคะ แล้วใครที่อยากจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะ prop อันนี้ดีมากนะคะ เป็นเตาผิงนะ เอ่อ เขาแค่เสียบ เสียบ อ่า ไอ้ที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จแบตน่ะนะคะ เนี่ยเปิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ หงเปิดไพ่นะคะ หลายชั่วโมงแล้วเนี่ยมันก็ ไม่เป็นอะไรนะคะ ถือว่าแบบแล้ว แล้วไฟมันสวยนะ ใครที่เอาไว้แต่งห้องนอนหรือว่าช่วงนี้หนาวๆนะคะ เอาไว้แบบว่าเป็น prop นะ รู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ย เอาไว้ทำสมาธินะคะ เลือกไพ่นะ เล่น Pick a Card อะไรเงี้ยนะ ก็ เดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้ร้านนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างโอเค นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกที่รู้ๆกันนะเพื่อนๆนะ บางทีร้านในเนี้ยมันก็ เหมือนกับว่าไม่ค่อยรับผิดชอบก็มีนะคะ หงก็เจอมาแล้วนะ ซื้อนาฬิกานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือเราไม่ทันไปดูรีวิวอะนะ คือด้วยความที่สวยจิ้มเลยนะคะ ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูรีวิว พอไปอ่านรีวิวแล้วโอ้ยไม่น่าเลยกดไปแล้ว แล้วมันก็มาไม่ตรงปกจริงๆ แล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็แต่คนแต่ร้านเนี้ยเจ้าของร้านเนี้ยเขาดีมากเลยนะ คือของมันมาช้าเขาก็โทรแบบ คือเราก็ไม่ได้เร่งนะ แต่เขาก็อุตส่าห์โทรมาแจ้งเรานะคะว่าเออต้องรอนิดนึงนะ ของมันกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เออเรารู้สึกประทับใจนะ ก็อยากจะแนะนำบอกต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบ จัดบ้านนะ ประดับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็หงใส่ไว้ใต้พิกัดนะ คือหงก็ไม่ได้แนะนำทุกคลิปมานะ อะไรที่ดีที่ใช้เองอ่ะก็จะมาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อ่า ลองดูแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวไปพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ